เอาคันนี้เป็นอีซูซุ 10 ล้ออีซูซุ น่าจะ195หรือเปล่า นี่กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย ฮะ แม่ช่างตี
หรือกำลังรื้อเปลี่ยนโครงซิ่งโครงหลัง
กำลัง ฮะ กำลังรื้ออยู่เหรอ
โครงหลังข้างเปลี่ยน
เอา นี่เทอร์โบ อะไรเนี่ยกาเลต
ISI
เอา <laughs> มวยแล้ว IHI อ่ะ ผมเห็นแล้วแหละIHI โข่งนี่เป็นโข่งเดิม
ครับ C7 นะ
ดั้งเดิม
รถเติมเลย
C7 อ่ะ
RHC7
RSC7 รุ่นยอดนิยมเลย นี่เพิ่งจะรื้อนะสดๆร้อนๆเลยนะ
เพิ่งจะมาเมื่อกี้
เพิ่งจะมาเนี่ยครับนี่จะเปลี่ยนเป็นโข่งซิ่งครับยังร้อนอยู่เลย
ยังร้อนอยู่เลย กำลัง
วิ่งบ่อดิน
นี่
วิ่งบ่อดินนะ
นะ บ่อดินบ่อดิน
บ่อดินใช่ไหมมันจะเอาต้นแรงๆหน่อยนะ นี่ครับอีซูซุวิ่งบ่อดิน195แรง แต่วิ่งบ่อดินครับผมเห็นเจ้าของนั่งอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจ้าของหน่อยว่าเป็นไง อีซูซุครับ โอเคสวัสดีครับพี่
ครับ
เป็นไงถึงมาเปลี่ยนโข่งหลังเพราะอะไร
มันไม่ค่อยพุ่งอะออกตัว
ออกตัวไม่ค่อยพุ่ง
เออมันโค้ง
แล้วขึ้นบ่อได้ไหม
ขึ้นบ่อมันก็ได้อะแต่ ไม่แรงอะ
ไม่แรงอ่ะ
เออไม่แรงไม่แรง
ไม่ค่อยเร้าใจ
เออไม่ค่อยเราใจ
ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นของโข่งซิ่งเลย
เออ เออใช่ใช่
แล้วจะเอาเสียงปูได้ป่ะ
เสียงฟู่เอาเอาเอา
เอาด้วยเอาครับจะเอาเสียงปูด้วยว่างั้นครับวิ่งบ่อดินอยู่แถวๆนี้เหรอ
เอาเอาอืมเอา อยู่แถวนี้แถวนี้
แถวๆใกล้ๆนี่นะ
อยู่เนี่ยอยู่แถวบ้านช่างตีอะ
อ๋ออยู่แถวบ้านครับอยู่แถวดอนตูมนี่นะ
ทางบ้านช่างตีเลย
ครับอยู่แถวดอนตูมนครปฐมนี่ครับ นี่ช่างเปอร์ใช้เวลานานไหมนะ
ไม่นานครับประมาณ
ไม่นาน ฮะ
4-5 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมงไม่นานไม่นานนี่คือ 4-5 ชั่วโมงนะครับแล้วป๋าไปไหนนะ
ไม่ถึงหรอกเนี่ยป๋ากำลังเตรียมของไป ส่งพี่กิ๊ก
เธ
เธอเบอร์
อโบ
มันรักกันมากหมอทำยังไงไม่ออกจากกันโอ้
อะไร โอ้เธอได้เกาะแน่นเลยนะเอาตั้งเปอร์โยกไหลเอาครับ
โห สุดยอดเลย มันจะรักอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้
IHI เมื่อกี้ท่านตีว่าไง
R
R7
RHC7
RHC7 ครับมานี่ออกยากออกเย็นมากโอ้ ออกมาแล้วครับนี่
ไปท่าไกลๆไป
เอา <laughs> ป๋าบอกเหงื่อแตกเลย เทอร์โบเลยครับ RHC7 นี่ครับ
กว่าจะออกได้
กว่าจะออกได้ทำไมมันออกยากออกเย็นเกาะสนิทเลยเกาะกันมาหลายปีเหมือนกัน
สุดยอดเลยสุดยอด
สุดยอดเลยนะแก่งจริงนะ IHI ครับ
เดี๋ยวเอาไฟฉายมาส่องดูว่าเกียร์เดี๋ยวมันปิดสนิทเปล่ามันวิ่งไม่ออก
วิ่งไม่ออกอ่ะ
ไม่มีแรง ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
เดี๋ยวเพิ่มแรงโม้หน่อยหมาเอ้ยแรงม้าให้หน่อยหมอเพิ่มแรงโม้เอ้ยแรงม้าโอ้ยพูดผิด
ไม่มีแรง ฮะ แรงโม้ <laughs> ป๋า โม้อยู่เรื่อย อันนี้ครับจะดูใบหน้าหน่อยเป็นไง
หมอช่างใหญ่มาแล้ว
นะ เอามา
ข้างหลังนี้
เอาไปใช้มา
ดูที่ตีวัดเกียรติมันจะค้างเปล่าทำไมไม่ออก
เอา ยาวเฮดเดอร์
ครับยาวเฮดเทอร์โบมาส่งหมอ
ครับ เป็นไง
CF08
วันนี้จะทำเปล่าเฮดเดอร์ ฮะ
ทำทุกวันนั่นแหละ
โอ้ทำทุกวันแต่ว่าไม่มีอารมณ์ออกสื่อเลยวะ นี่ครับอะไรเนี่ยเอาอะไรมาส่งเนี่ย ยาวเฮดเดอร์เอา TF08 โอ้ นี่ของแท้รุ่นนิยมมาเนี่ย
ตัวแรงตัวแรง
ค้นหาอยู่เนี่ย โข่งเบอร์เล็กจังอะป๋า
ของวัยรุ่นอยากซิ่งหมออยากปู้อยากแรง
ของกระบะ ของอะไรวะเนี่ยฮะเก่ง นี่ของอะไรนะ
ตามป่าใส่รถเลย
หกล้อเลยป๋าจะใส่แล้วนะ
ใส่รถ10 ล้อครับ
โข่งเบอร์40เหรอ
ครับ
55โอ้ไม่ใช่โข่งซิ่งใช่ปะ
เกณฑ์ถอดกระจกดูหลังไป
โหดำไม่อยากจับเลยวะ มองไม่เห็นเลยนะไปฉายส่องให้ดูเลยนะ
ไม่ชอบมาดำๆ
ไม่ชอบเพราะอะไร
ชอบขาวชอบดำเหรอ
แหม
<laughs> จะแก่จะสาวขอให้ขาวไว้ก่อนนะวะ
ไปพอไปล้วงหมูไอ้ล้วงวัวล้วงสุดแขนเลยนะ
เอาจกไงจก
แหม
ไม่งั้นไม่ติดใช่ไหม
หมอถ้าแต่ยาวไปจบม้วนเนี่ยหมอ
นะ
ยาว
ขาดพลังเหรอ
ฮะ
ดูซีเซียวถูกดูดพลังไปเยอะเลย <laughs> พลังไม่พอเลยดูยาวเฮดเดอร์เนี่ย
แป้นนี้เลยป๋าเหลือแป้นเรา
ท่ออากาศอะ โค้งไปโค้งมาวะ อ่ะ ดูเทอร์โบดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวทำไอ้นี่เดินนี่ไม่ไงหมอ
5 ชั่วโมงผ่านไป ไม่รู้เสร็จหรือยังไม่รู้เลย ผมไปตัดผมกลับมา เสร็จหรือยังไม่ทราบ
ใกล้แล้ว
โอ้ใกล้แล้วเหรอ
หมอมาแล้วพอดีละ
เออจริงเหรอ <laughs> เสร็จพอดีเลยผมเอ้ยถ้าผมไม่มาก็ไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย
ว่าไปแต่
รู้เลยมาถึงนะ
<laughs> เพราะผมไม่มาก็เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเช้าดีกว่า
เดี๋ยวจะให้ดูว่า ตกลงใช้โข่งเบอร์อะไรนะใช้โข่งเบอร์อะไร เสร็จพอดีเลยเนี่ย โอ้โหโข่งซิ่งเบอร์อะไรนะตกลงชัปเปอร์
ใจเย็นหมอ 60ครับ
60ครับลงตัวที่เบอร์60อย่างว่า นี่ครับปึ๊บนี่เลยพูดได้ป่ะไม่เอาพูดบ้างเนี่ย เอาป่ะ
ปู่นี่หมอรถดูคนขับวัยรุ่นเด้
เนี่ยคุณรุ่นมา
ไม่รู้แล้วรุ่นนี้
คุณครับรุ่นแรกครับ
เดี๋ยวลองดู
รุ่นแรกครับ
ปูไม่ปูเดี๋ยวลองติดเครื่องดู
ใส่ท่อยังท่อหอน
ใช่แล้วครับ
นี่คน
โหดูไม่ออกเลยครับใส่ตรงไหนวะเนี่ย ฮะ
อยู่ในนี่เหรอหมอ
นี่ไง
โอ้เนียนมาก
มันเป็นความลับครับ
เนียนมากดูไม่ออกเลยป๋า
หมอมันเป็นความลับ
ความลับเหรอ
เดี๋ยวหมอรู้วิชาไปทำมาหากินทำไง
เออ
บอกกันไม่ได้
ป๋าเขารู้กันทั้งประเทศแล้วตอนนี้ เขารู้กันทั้งประเทศแล้ว เออ แต่ว่าขึ้นกับว่าใครจะทำดังไม่ดังครับ ดังไม่ดังมันมีวิชาอีก สองสามอย่าง
มีเทคนิคอยู่
มีเทคนิคอยู่ นะ แต่ช่างเก่งนั่งให้กำลังใจอยู่
ผู้คุมงาน
<laughs> ควบคุมงานจริงๆน่าจะให้ช่างเก่งปีนขึ้นมาทำเลยนะ เออ
มันเหมือนเข้าแต่ไม่เข้าเป็นหาแบบนี้
มันเข้าอีกแล้วดอทอีกแล้ว เหมือนเข้าแต่ไม่เข้า
เอ้ยเดี๋ยวเห็นวันนี้ก็ยังว่าเขาเนาะสู
เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งไอดีหน่อยขอดูฝั่งไอดีหน่อยดิ
วัน5 ลิตรเหรอ
นี่ใช่ไหมป๋าฝั่งไอดีป่ะเนี่ย
แมนยู
แมนยูหรืออาร์เซนอล ฮะ แมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูล
เปิ้ เอาตะไคร้ให้ลุงหน่อย
นี่ครับยาว header ทำไว้เป็นสแตนเลสครับ จากของเดิมมันเป็นเหล็กงอ หลาย
ถ่ายของเดิมยังหมอ
ซับหลายซ้อนนะ
ถ่ายของเดิมยัง
ของเดิมเห็นแล้วว่ามันหมูไม่รู้อะไรเป็นอะไร โค้งไปโค้งมา
ก็นี่ก็ใหม่นะเข้าอากาศนะ
อากาศตีกันมั่วเลยเนี่ย นี่ของใหม่ครับนี่วิ่งมาตรงๆเลยครับ ครับตรงเลยสแตนเลสนู่นเลยครับเข้าอินเตอร์ข้างหน้านู่นนะครับปึ๊บ เฮ้ยอินเตอร์วิ่งมาไม่ใช่ใช่ไหมปะจากอินเตอร์วิ่งเข้านี่ใช่ไหมปะ เนี่ย
หมออธิบายละเอียดได้หมอ
แล้วผมอธิบายคนเดียวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพวกด่าอีกนะครับนี่ครับจากอินเตอร์ใช่ป่ะปะ
เฮ้ย
ลมเข้าทางนี้ใช่ป่ะ
แมนยู
แมนยูอออาร์เซนอล ครับเดี๋ยวป๋ากำลัง ทำต่อท่ออะไร
เก็บรายละเอียดอยู่หน่อย
ท่ออะไรป๋า
ก็
ท่อลมรู้สึกเป็น
นี่เขาเรียกปั๊มลม
ปั๊มลม
มันต้องใช้อากาศบริสุทธิ์ต้องเข้าที่เก่านะหมอเข้าผ่านอากาศผ่านกรอง
ฮะ อัดกรอง
อากาศครับ
ครับ
ไม่งั้นอากาศสกปรกเข้าไปในเครื่องเดี๋ยวปั๊มลมพังเครื่องพัง
ปั๊มลมมีหน้าที่อะไร เบรก
มัน
ฮะ
หลายอย่างอะหมอมันไป
เอาสักอย่างเลยผมจะได้เข้าใจ
ปั๊มลมมีหน้าที่อะไรช่างเก่งอธิบายหน่อยดิ
<laughs> ว่าไงปั๊มลมไว้ทำอะไรเนี่ย
มีหน้าที่เติมลม
เติมลมเบรกใช่ไหม
ครับ
หลายอย่างเหมือนกันนะ
หมอไม่รู้จะไปอธิบายให้เขาฟังพี่ปั๊มลม
เอาเผื่อคนไม่รู้จะได้รู้บ้าง
ถ้าคนไม่รู้ก็มั่วไปเลยหมอ
เออ อ้าว
เพื่อไอ้กองอากาศแน่นหมดยัง
แน่นแล้วแน่น
นี่ครับ
แน่นหมดแล้วใช่ไหม
ดูมุมนี้แดดแรงมากครับบ่าย 3 โมงครับ นี่เหลือ
เนี่ยหำย่อยไปแล้วหมอ
อ้าว เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้
ก็มันร้อนนี่
ร้อน
หำไม่ใช่ภาษาน่าเกลียดนะหมอคนอีสานชื่อหำเยอะแยะไป แม่นวะ
ตอนแรกก็บอกว่าเป็นอะไรเสียหำ อะพอรวยขึ้นบอกว่าเป็นอะไรนะ
ปลาหำ
ป๋าหำ
แต่เด็กๆอ่ะ
หำน้อย
เด็กๆแต่กับความน้อย
ประกำน้อย
โตขึ้นนะหมอ
ป๋าหำไปป๋านี่แปลว่าถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่า เปลือยเปล่านะปล่อยหำ
หมอ
ป๋าหำคือปล่อยหำ
มั่วแล้วหมอ คุยเรื่องอะไรอยู่หมอเนี่ยโอ้โห
ภาษาอีสานมันละคำ
เอ้า ภาษาอีสานมันละกำ อย่างดีนะเป็นชื่อนบเลยป๋านบก็เลยรอดตัวไปไง ก็เป็นชื่อหำก็ป๋าหำก็พอๆกับ คุณแก้ผ้าเลย ครับ ไหนทางเดินลมตรงไหนลมเข้าไหนเจ้าเปอร์นี่
นี่
นี่กองนี่รูนี้รูลงครับ
ในกองนี่ครับเป็นกองนี่
ออกอากาศผ่านมานี่
กองอากาศ
ผ่านอากาศบริสุทธิ์
มาเข้าเทอร์โบนี่
เข้านี่
ฮะ
นี่ท่อมาเข้าเทอร์โบ
อ๋อมาวิ่งวันนี้วิ่งเวิร์บ
แล้วก็ผ่าน
ไอเสียนี่ปั
เข้าเทอร์โบ ไอเสียนี่ปั่นออก
นออก แล้วใบอีกทางนึงจะดูดเข้า
ดูดเข้า
แล้วปุ๊บอัดเข้า
เวิ ร์บเข้าอินเตอร์นู่น
ไปอินเตอร์แล้วก็ไปนู่นฝั่งนู้น
ฝั่งไอดีนู่นนะเข้าเครื่องเผาไหม้บึ้ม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 เป็นกำลัง
ครับ
ครับนี่เจ้าของเติมน้ำแล้วครับเจ้าของจะไปแล้วครับ นี่น้ำบริสุทธิ์ครับ แกลลอนหนึ่งครับ
อันนี้ตัวโปโลลมทิ้งหมอวัดเกต15
โปโลลมทิ้ง
ปอนด์เดิมๆกันเครื่องพังกันโบพัง
โปโลหรือเปาโล ลมเกิน กันเทอร์โบพังกันเครื่องพังครับนี่เป่าลมออกอย่างนี้เลย
ครับ นี่กล่อง
กี่ปอนด์ป่ะ
15
15 ปอนด์15เอา15เอา15เอายังป่ะจะลองเครื่องยังเนี่ยนะจะฟังเสียงฟู่จะฟู่ไปเนี่ย นี่ก็
ได้เลยมาครับ
เหลือ ไอ้ใส่ขั้วแบตอยู่
ใส่ขั้วแบตเตอรี่อยู่หมอ
อะไรนะ
ใส่ขั้วแบตเตอรี่อยู่
อะไรนะ
ใส่ขั้วแบตอยู่ใจเย็นๆ
อ๋อใส่ขั้วแบต
ต้องแปลด้วย
แน่นยังทีตัวนี้ วัดเจ็ดแน่นยัง ขันยังเพื่อวัดเจ็ด ขันแล้ว
ถ่ายแล้วไอ้พวกเรียบอะ
ขันยัง
ถ่ายแล้ว
กันแล้วครับ
อ้าว
เอาไง
เจ้าของรถอยู่ไหมเอาฟังเสียงเครื่องหน่อย
เจ้าของรถครับมาครับ ขอฟังเสียงหน่อยครับสตาร์ทหน่อยครับ
โอเคพร้อมยัง โอเคน้ำเติมแล้วน้ำเติมแล้วนะ
น้ำเติมแล้วครับ
อย่าลืมน้ำนะหมอขาดไม่ได้นะเหมือนคนนี่แหละ
อย่าลืมน้ำนะ เออเหรอ ขาดน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ ชึ่ง
อาบน้ำ
ปึ้ง เอาแล้วครับนี่ครับ
เช็คน้ำมันก่อน
เช็คน้ำมันว่า รั่วเปล่า แดดร้อนจริงครับเปรี้ยงๆเลยครับ นี่ไงเร่ง โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวดิถ้าเก่งลบ
เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆเก่ง
โอ้ ถ้าเก่งลบ โอ้ยยังกระเป๋าไล่ครับ
เดี๋ยวก็จาง เดี๋ยวก็จางเพราะผมเล็กมันจะร้อนตอนนี้
โอ้โห วันสะสมครับ
ของเก่า
ของเก่าของเก่า
ไม่ดังเกินไป
โอเคไหม
กำลังดี
กำลังดี
โอ้ยแรงกว่าอันนี้มันกำลังมัน
โอ้โหหอนยาวมากหอนยาว
ออกเล็ก โบเดิมมันได้เท่านี้อ่ะหมอ
โอ้
โบเดิม
โหโบเดิม
กลัวมันจะดังกับฟ้าผ่าอย่างนั้นเลย
หอยมันเล็กมันได้แค่นี้ถ้าหอยใหญ่มันจะดูกว่านี้
มันจะดังเศร้าๆเลยนะ
ครับ มันโบเดิมเปลี่ยนโป่ง
เออ โบเดิมครับ
โบเดิม
IHI ดังเศร้าๆเลยแต่ก็ดังแต่หอนยาวอยู่ จางแล้วนะ นะครับIsuzu195แรง เปลี่ยนโข่งหลังครับ เป็นโข่งเบอร์60ครับวันนี้ก็ เสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงได้
แต่มันของเก่ามั้งมันออก
น่าจะ
ดันของเก่านี่เริ่มจางนะ
เออใช่
เริ่มจางแล้ว
กดมันไม่ออกอย่างที่แรกเลย ก็น่าดู
อันนี้ลองเบาๆครับลองเบาๆก็เมื่อกี้เจ้าของบอกว่าแตะคันเร่งนิดเดียวก็ไปแล้ว นะ
ไอ้โขงมันเล็กมันรีดโขงมาหมอมันจะดีมันดีอยู่แล้วแหละ
เอาพุ่งแล้ว จะดีต้นได้อยู่แล้วนะ
ถ้าไม่ร้อนก็โอเคอ่ะ
ใช่
ต้องลองหนักก่อนรถหนัก
เออ
ร้อนก็ผ่อนหน่อยเพราะมันเราไม่ได้วิ่งไกล
โอเค ผ่านนะ ผ่านนะนี่กลับนะ
ครับ โอเค
ครับกลับครับลองเบาๆ
ไปกลับตรงศาลา